ตัวทุกคนเลย จุก จุก
เอ
จุกเจ้านี้ต้องจุก
อกูตายอีกแล้วกูเศร้าใจว่ะ
เพื่อนกู
จูจูจูหมดเลยเพื่อน
น่าสงสาร ก่อนที่จะไปดูคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ถ้าพวกพี่ไม่กดผมงงนะครับ เอาละครับคุณผู้ชม
ทำให้เหมือนกัน
วันนี้เราก็อยู่ในเกมเกมอะไรคิว
The Black Room นะครับทุกคน
โอ้โห ชื่อเกม The Back Room แต่ว่าแม่งเป็นเล็บเออ่ะโอ้โห เกมโคตรหลอกลวงประชาชน
เสียง
และเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ห่วยมากเลยนะครับ เพราะอะไร ไม่มีปุ่มปิดเสียงโอ้
โอ้ยผมปิด
my god ไม่มีปุ่มปิดเสียงนะครับ
เสียง โอ้ my god
เดี๋ยวเราไม่รอช้าดีกว่านะคุณ
so sad
นะครับเพื่อน ไปกันคิว เราไป
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย Back Room Back Room ใช่เพื่อนเราไปตะลุยกันดีกว่า
ตะลุยลิฟต์กันดีกว่า อ้าว ชื่อ map Backroom แต่ว่าเป็นลิฟต์เอ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย Backroom จริงว่ะ
รู้สึกจะเป็นเขาวงกตเปล่าวะเอ้ย
เพื่อนตาม
เขาวงกต
ไปดีกว่า
เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ
ตามใครดีเพื่อนตามใครตามมึงดีกว่า
เอ้ย เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เอ้ย เสียงอะไรวะคิวเมื่อกี้
เฮ้ยเสียแดงๆเพื่อนสีแดง
ไม่ต้องมายุ่งกับมัน
ๆบิน โอเป กูเก็บไม่ได้กูไม่มีความสามารถพอ
คิว เออ กูบอกแล้ว คิว กูรู้สึกแปลกๆว่ะ
เยี่ยม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคิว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 เออ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ โอ้ไม่เพื่อน ไม่ไม่มึงตายมึงตายกูตายตามมึงกูตายแต่
กูตายเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรวะนะ ตัวดำๆ
เพื่อมัน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเก
เพื่อ มันตัดผมกูเพื่อนผมกูโล้นเลย
มดี เออ กูด้วย
เกมดี
เมื่อกี้กูยังไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะ
มันตัดผมมึงไว้เพื่อน
ไม่เป็นไร เราอยู่ในลิฟต์ดีกว่า
เดี๋ยว
ปลอดภัยเยอะ
อ๋อยิบ คือ fresh
กูอยากปิดเสียงขอร้อง เพลงลิขสิทธิ์แดกไหมเนี่ย กูต้องปิดเสียงในเกมละ
เข้ามาแล้วผมก็กลัวไม่ออก
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาละ เอ้ย อะไรเนี่ย
เดี๋ยวคอมเมนต์ก็มาเฉลยเนี่ย
ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง เฮ้ย อะไรอะ อะไร คืออะไรอะเอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ตัวเหี้ยเลย
ลิฟออกไป ออกไป
เฮ้ย Cartoon Cat
ตัวแคทการ์ตูนแคท
Cartoon Cat ไอ้เหี้ย
วัตเตอร์ฟักคิตตี้
กูยังไม่ได้ทำควยเลย
กูตายอีกแล้ว
ทำไมแบบนี้มันโหดร้ายกับพวกเราจังวะ
พวกเราแบบไม่สามารถผจญภัยได้เพื่อน
เฮ้ยนี่ไงผีไอ้คิว มาดูก่อน นี่คือผีทั้งหมดที่เราต้องเจอ มีอะไรบ้างเนี่ย มี Cartoon Cat มีอะไรเนี่ย ซามาร่าเหรอเซมาร่าเซมาเล
เป็นนี่ไว้ กูอยากเจอนี่เพื่อน
SCP-106 อะไรเวเล็ก
แฮปปี้แอปปี้
Sonic the Hedgehog EXE Happy Happy เบนดี้เอ้ย
การ์ตูนแคทบอนนี่ชิค
โอเคเพื่อนเราไปกันดีกว่า
โอเคเพื่อนโอเคตะลุยตะลุย
ต่อลุย
ตะลุยโลกกว้างไปพวกเรา
คุณพร้อมที่จะเอาชีวิตรอดหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วลิฟต์จะเปิดอ้าวเฮียด่านเดิมนี่ว่ะ
ไม่ เพื่อนนี่มันด่านเดิมนี่หว่า Cartoon Cat นี่หว่าเพื่อน
เออจริงด้วย
ไปกูว่าเราเดินแบบหาไว้ดีกว่า
เอ้ยชิบหายละ เรากลับเข้าลิฟต์เพื่อน
เราฆ่าไม่ได้แบบนี้
โอ้พระเจ้าคิวมันจะเข้ามาในลิฟต์ แต่มันเข้ามาไม่ได้ อ่าฮะ
เข้ามาไม่ได้เพื่อนมันสูงเกินไป
ฮ่าฮ่ากระจกฮ่าฮ่า Cartoon Cat กระจกอ้า เอ้า
เออ ตึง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 
ต่อไป
e watch
He watch
e watch คืออะไร
เอ๊ะ แคมป์เหรอเฮ้ย
โอ้
ไอคิว เจสัน
ฮะ
กูว่าเจสัน
คน
ไม่
คนไหม
ก็เจฟ
ไงเพื่อน
the Killer เอ๊ะไอเหี้ย
เฮ้ย
Slender Man
Slender Man Slender Man
ไอคิววิ่ง วิ่งไปเลยเพื่อน
เพื่อน
อย่าหวนกลับมา
รันตึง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 
เออ โอ้โหนี่วิ่งเลยเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนเดินเลยวะ ไอคิวไอคิว Slender Man ตามหลังมึงไอคิวไอคิวไอคิวกลับมาไอคิวไอคิวอย่าเพิ่งตายเอาชิบหายแล้วกูไล่ต่อไปไอ้ยา
มัน
เราแม่งโคตรตึงโคตรอันตราย
เราจะรอดไหมเนี่ยเราสองคนเนี่ยเหี้ย
เอ้ยอะไรอะ
งง เฮ้ยชักกี้
เอ้ยชักกี้ ชักกี้เหรอแล้วอันไหนชักกี้วะ
เออไม่ใช่บัตตี้ว่ะ
เฮ้ยเต็มไปหมดเลย เฮ้ยกูว่ากล่องนี้มันน่าสงสัยวะคิวเฮ้ยเอาชิบหายละ คิว
เออโดนเออโดนเรา
คิว มันไล่แล้วมันไล่ฆ่าแล้วมันไล่ฆ่าแล้ว
เออ
เอ้
เพื่อน
ยคิวคิวไอ้เหี้ยมันตัวเท่าคนเลยไอ้เหี้ยตัวเท่าคนเลยจุก จุก
เออกูตายอีกแล้วกูเศร้าใจว่ะ
จุกเจ้านี้ต้องจุก เพื่อนกู
โชว์โชว์โชว์ทำไมเพื่อนโชว์ไม่เห็นว่ามันจะเจออะไร
น่าสงสาร ถ้าเกิดว่านายอยากได้เขา
เออกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วเว้ยกูกลับมาแล้ว
นายก็ต้องเจอหัว อ่ะ อ้าวเอ้ยรอด
ดิวเตอร์หัวเหรอเพื่อน
เจ็ดแม่ กูรอด
แต่กูไม่รอดคนก็เลยกลับมาได้เป็นเลิกกูเหลือครึ่งหลอด แอมสแกร์
โอเคอันต่อไป ต้องเจอกับอะไร เฮ้ยอะไรอะ
แอนนี่ส
ตัวเหี้ยอะไรวะ
มาเฟียหาดใหญ่โหด
ไม่คุ้นหน้า
ไม่รู้จัก มาจากเกมเหรอ
เพื่อนเห็น
เฮ้ยไอ
ยืมเงินมาเฟียไป
เมื่อ
ชิบหายละ
ไม่คืนโดนมาเฟีย
กี้นายเห็นไหม โอ
คิวคิวคิว
ยืมอาร์พี
้
มันมา
จีใส่ตายมาเฟียหาดใหญ่
คิวคิวคิว คิวคิวมันเข้าลิฟต์มาได้คิวคิวไอเหี้ยคิว
ค้ายาทั่วโลกแม้แต่เอสโกบาร์ยังต้องเรียกพี่
คิวมันกัดกูไอคิว วิ่ง
เฮ้ยเพื่อน
เลยเพราะมาเฟีย
รันวิ่งอย่างเดียวอย่างหน้ากลับไป
หาดใหญ่โหดมากๆ มีปืน มีรถถัง
เดี๋ยวเราก็
ไอคิวไปคนละทางไปคนละทาง
หันไปหน่อย
ไอคิวโดนแตกเอาไอเหี้ยทางตัน
คนละทางเหรอ
มันล่อเรามันฆ่า
เอาทางตันไอ้
ซื้อ
ทางเดียวกัน
เหี้ย
ตัว
เอาชิบหายแล้ว
เออ
ประธานาธิบดีไว้หมดแล้วมาเฟียหาดใหญ่โหด
ไม่เป็นไรคิวกูล่อให้กูล่อให้
มันรอดเรา
มากๆโย่โย่คิดไม่ออก
ฮ่าฮ่า
มา
ไม่
ผีกระจอก
เอ้ยเหี้ยมึงรอดว่ะ
ผีกระจอกมากเลยฮ่าฮ่า
เออเปอินไทยแลนด์
กระจอก เมกเอ้ยเอ้ยอย่าลิขสิทธิ์เล่นกู เอ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เอลฟ์เหรอ ตัวเหี้ยอะไร
เบน เบน
เฮ้ยอะไรอะ ไอหมอนี่เหรอ
มัน
อ่ะ อ้าว อ่ะเอ้า
อ่ะเอากูตายเลยอ่ะเอ้า
อ่ะไอ้เหี้ย
อ่ะ ฮะ
แค่นี้เออ ทำได้แค่นี้เออ แค่เดินชนแค่นี้เออ
กูเจออ่ะ what the fuck
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้อ่ะกูตาย
ไม่มีแบบยังไงวะ อย่างอื่นเหรอ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยมันเข้าหลังมันเข้าหลัง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ
เอ้อต
ยไอ้เหี้ยนีู่
น
ไอ้เหี้ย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 
มันแทง
เออเอ้ยอะไรอะ
ตัวอะไรเนี่ย
Dead by Daylight เหรอเฮ้ยไอ้คิวเชี่ยเพื่อนกู
เอ้ ย ไอ้เหี้ยอยากจะ The Killer
เพื่อนกูตายอีกแล้ว มึงใครอะ
กูเพื่อนกูตาย
ใครวะ มึงใครเนี่ย
เออ
ฆาตกรใส่หน้ากากสุดเท่ จะมาฆ่าผมเลย
หรอเขียวเขียวเรืองแสง
ถ้ามึงเข้ามาเจอลำแข้งลำแข้งเฮ้ยเอ้ยมันติดบั๊กคิวลอยมันติดบั๊ก
วาย เพื่อนตอนนี้กูกำลังจุกจุกจุกต้นไม้จุกต้นไม้จุกต้นไม้
กูต้องไปเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูยังไงเนี่ย
จุกต้นไม้ จุกต้นไม้
ไอ้เหี้ยไอ้ปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ
<laughs>
เครื่องปั่นไฟ
ใช้มือเพื่อนใช้มือ
เครื่องปั่น
ใช้มือ สามารถเข้ามาได้
ฮ่าฮ่ากระจอกว่ะ
ยาวไป
กระจอกว่ะ
เฮ้ เฮ้เกอโจ
เอาเหี้ย
เลย
ตัวเดิม แล้วไม่มีลิฟต์ให้กลับ เราเป็นผู้มีประสบการณ์เพราะฉะนั้นเราจะปีนต้นไม้ Slender Man จะได้มองไม่เห็นเรา ปีนไม่ได้อีกไอ้เหี้ย
กูว่าเหมือนเดิมนะเพื่อน
โอ้ไอคิว ไอคิวกูอยู่ในป่าตอนนี้
เคยไม่แมนอยู่ใกล้กู เหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย Slender Man ทำอะไรวะน่ะเฮ้ยมันมองเห็นกูได้ไงเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่โปไอ้เหี้ยโป
ตอนนี้กูกำลัง เฮ้ยเสียงอะไรเพื่อน
มันโปเดอร์ ไหนมาดู shop นี้มีอะไรขายบ้าง โอ้โหอะไรเนี่ยมีไอศครีมหัวเฟดดี้ ซื้อหัวเฟดดี้ก่ะ
กูจูอยู่กูจู
เท่าไหร่วะ เอ้ยซื้อยังไงเนี่ย ช่างมันเถอะ
ต้องเก็บเงินเพื่อนต้องเก็บเงิน
โอ้นี่ซอส
มันกูรู้เงินเก็บยังไงเฮ้ยกูรอดเฮ้ยเพื่อนกูรอดคนเดียวเลย
เออสวย โคตรตึงโคตรอันตราย
ตึงเกินโทษที
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย กูได้ของฟรี
มันค่อยคิดมาค่อยเรียนมาค่อยเรียนมา
เฮ้ย โอ้พระเจ้า
อามองกูเจออามองเพื่อน
ไอคิวกูได้ของตึงๆมาแล้วดูดิ เอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเออ
ไอคิวดูหลังกู
โดน
คิวดูหลังกู
เฮ้ย
ทีโพส
มันชื่อ
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยเอา
อีอย่างวะ
ยมทูตเหรอ
อ๋อเราต้อง survival ในลิฟต์ เราต้องจู้ในลิฟต์เพื่อน
อ๋อ ไอ้เหี้ยแคบขนาดนั้นใครจะอยู่ได้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มึงเข้ามายังทันอยู่นะ
เดี๋ยวกูหาของไปเพิ่มดีกว่า
มันได้อยู่เพื่อนมันเดินช้ามากเลย
เอ้ยมันซื้อไม่ได้อ่ะมันซื้อได้ครั้งเดียวอ่ะ เงินหมดแล้วอ่ะ
อู้
โอ้มันหลอกกูไอ้คุย
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาของวันนี้แล้วครับคุณผู้ชมใครที่ชอบก็อย่าลืม
เอ่ม
กดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าอยากให้เล่นอีกก็
กดไลค์กด Subscribe
คอมเมนต์มาว่าอยากให้เล่น map อะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้จะเล่น map อะไรแล้ว กดไลค์ด้วยนะใครดูแล้วไม่กดไลค์ ส้นตีนยัดปากเลยนะ